ด้านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ลงพื้นที่เช่นกันค่ะ เมื่อวานนี้ไปที่เชียงใหม่นะคะ ยืนยันว่ารัฐบาลเร่งเดินหน้าเจรจาให้มีการประชุมแก้ปัญหาหมอกควันข้ามพรมแดน ร่วมกันระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ รัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ โดยที่ศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาการควบคุมไฟป่าภาคเหนือตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ คุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองพร้อมด้วยคุณสุรชาติเทียนทองเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประชุมร่วมกับคุณทศพลเผื่อนอุดมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่รายงานว่า เมื่อวันก่อนนะคะพบจุดความร้อนในพื้นที่เชียงใหม่รอบเช้าในเก้าสิบเจ็ดจุดพอรอบบ่ายมันพุ่งไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุด ด้านสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกรายงานเช่นกันนะคะบอกว่าจุดที่น่าเป็นห่วงก็คือบริเวณป่าบ้านห้องป่าแม่ปิงอมก๋อยและแม่ตื่นทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เฝ้าระวังแล้วก็มีการลาดตระเวนอย่างเข้มงวดนะคะพร้อมกับได้สั่งปิดป่าไปแล้วสิบเก้าป่าอนุรักษ์ คุณจักรพล บอกว่าสถานการณ์หมอกควันปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระดับที่รุนแรงค่ะสาเหตุหลักส่วนหนึ่งมาจากการเผาในพื้นที่และฝุ่นควันที่มันลอยข้ามพรมแดนมารัฐบาลและจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการจัดการปัญหา เป็นอย่างดีจนเป็นโมเดลให้พื้นที่อื่นๆนำไปปรับใช้ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยอมรับว่าในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่มีค่าฝุ่นสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกโหเป็นอันดับที่เราไม่ได้ยินดีเลยนะคะต่อให้เป็นอันดับหนึ่งก็เถอะเรื่องนี้รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเดินหน้าแก้ปัญหาอย่างเต็มที่ค่ะฟังเสียงคุณจักรพลกันค่ะ
ไฟป่านะครับก็ในช่วงของปลายปีที่ที่แล้วนะครับจนถึงช่วงปลายกุมภาที่ผ่านมานะครับก็จะได้เห็นว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยควบคุมการเผาได้เป็นอย่างดีนะครับดูจาก hotspot ที่ลดลงไปถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เพียงแต่ว่าในช่วงของต้นมีนาคมนี้นะครับที่มีการบุกเข้าไปในโซนของพื้นที่อุทยานนะครับหรือว่าจากตะเข็บชายแดนนะครับแล้วก็รวมถึงหมอกควันข้ามแดนที่มันเกิดขึ้นมานะครับดูได้จาก hotspot และ burn scar จากประเทศข้างเคียงนะครับอยู่ถึงประมาณ แปดพัน จุดนะครับและในขณะที่จังหวัดเชียงใหม่และภายในประเทศไทยเนี่ยมีไม่ถึงไม่ถึง สองพัน จุดนะครับก็เห็นได้ว่าการจัดการและควบคุมไฟป่าที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ภายในประเทศนะครับเราสามารถจัดการได้ดีหากมีการบูรณาการแบบเข้มข้นนะครับหมอกควันข้ามพรมแดนที่ลอยข้ามมาที่ทำให้ค่าฝุ่นสูงของจังหวัดเชียงใหม่นั้นก็จะมีการยกระดับในการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างเมื่อวานนี้เองครับทางผบสสของเรานะครับก็ได้คุยกับทาง ทางประเทศพม่านะครับในการที่จะจัดการเรื่องของการจัดการการเผาภายในประเทศเพื่อนบ้านนะครับแต่นี้ก็เป็นอีก step หนึ่งนะครับในการเดินทางว่าหมอกควันข้ามแดนเรามีการเจรจานะครับท่านนายกได้ตั้ง ad hoc ขึ้นมาเป็นทีมพิเศษนะครับระหว่างไทยกับพม่านะครับไทยกัมพูชานะครับแล้วก็ไทยลาวสิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้การพูดคุยในประเด็นของหมอกควันข้ามแดนจะค่อยๆคลี่คลายลงได้นะครับ
หลังการประชุมนะคะ คุณจักรพลรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง และก็คุณสุรชาติเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็ได้ไปตรวจเยี่ยมกำลังพล และมอบน้ำดื่ม สิ่งของอุปโภคบริโภค รวมทั้งหน้ากากอนามัย และเครื่องเป่าลมให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานด้วยนะคะ แล้วก็กำชับว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ครับ
อ่า
สิบถึงสิบสามเนี่ยต้องระวัง แล้วก็อีกทีก็คือ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ต้องระวังรอบที่สอง ซึ่งเป็นช่วงที่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ไปดูด้วย
ค่ะ
นะฮะ